เจอกันอีกแล้วนะครับทุกคนกับทางร้านของเราเป็นร้านขายกางเกงยีนลีวายร้านนี้จะเป็นร้านขายกางเกงยีนลีวายมือสองนะครับที่สำคัญร้านนี้ขายเฉพาะรุ่น 501 รุ่นเดียวเท่านั้นไม่ได้ขายรุ่นอื่นเลยนะครับมาดูกางเกงยีนลีวาย รุ่น 501 มือสองตัวนี้จากทางร้านของเราเป็นสีบลูยีนเข้มๆอีกหนึ่งตัวจากทางร้านของเรานะฮะเป็นงานประเทศปากีสถานขนาดตามป้าย W33 L36 ขนาดวัดจริงนะครับผมแป๊บหนึ่งครับ ขนาดวัดจริงนะฮะขนาดวัดจริง L 35 ยาวทั้งตัว 46.5 ปลายขา 8.5 Made in ปากีสถาน Made in ปากีสถาน ราคา 1,650 บาทฮะกางเกงตัวนี้ราคา 1,650 บาท ท่านไหนสนใจกางเกงตัวนี้ติดต่อ 0961519525 ยินดีให้บริการครับผม กางเกงตัวนี้นะครับจะเป็นสีบลูยีนเข้มๆอีกหนึ่งตัวจากทางร้านของเราเนี่ยนะฮะงานปลายขาจะเป็นงานปลายขาเดิมๆมาจาก โรงงานผู้ผลิตนะฮะสวยครับผมกางเกงตัวนี้ปลายขาก็สวยนะฮะสวยสมบูรณ์แบบนะฮะ เนี่ยนะฮะในคลิปยังไงตัวจริงอย่างนั้นแน่นอนนะฮะป้ายเรดแท็บป้ายประเก็นอยู่ครบทุกอย่างนะฮะด้านในป้ายแคร์ต่างๆก็อยู่ครบนะฮะลูกค้า จะเป็นสีบลูยีนเข้มๆอีกหนึ่งตัวจากทางร้านของเราลูกค้าท่านไหนสนใจติดต่อ 0961519525 ยินดีให้บริการนะฮะ กางเกงยีนลีวายเนี่ยเขาจะเป็นงานกระดุมเขาจะไม่มีงานซิปนะครับ จะเป็นงานกระดุม ล้วนๆเลยนะฮะเนี่ยนะงานกระดุมนะกางเกงยีนลีวายรุ่น 501 เนี่ยจะเป็นงานกระดุมจะไม่มีงานซิปจะไม่เหมือนยุคก่อนๆยุคก่อนๆเนี่ยจะมีงานซิปปนจะมีงานซิปอยู่บ้างนะฮะแต่ทุกวันนี้ก็เป็นของเก่าเก็บไปแล้วนะก็เป็นของที่หายากไปแล้วจะเป็นงานวินเทจยุคเก่านะครับยุคหลังๆมานี่ไม่มีงานซิปเลยนะฮะรุ่น 501 นะครับ ไม่มีงานซิปครับผมถ้าร้านไหนมีงานซิปเป็นงานรีวายและเป็นรุ่น 501 นะครับ ก็ ถือว่าเป็น ราคาก็คงจะสูงน่าดูนะฮะกางเกงตัวนั้นราคาน่าจะสูงสุดเอื้อมก็ว่าได้นะครับกางเกงยีนรีวายรุ่น 501 จะเป็นงานกระดุมจะไม่มีงานซิปนะฮะเคยมีลูกค้าบางท่านนะครับถามเข้ามาว่า ถ้าไม่สกรีนที่กระเป๋าเนี่ยนะครับเป็นกางเกงยีนรีวายแท้หรือเปล่านะครับตรงนี้นะตรงที่สกรีนที่กระเป๋าไม่ได้ชี้วัดว่าแท้หรือเก๊แต่อย่างไรนะครับผมต้องแจ้งตรงนี้เลยนะฮะ ที่สกรีนที่กระเป๋าเนี่ยเขาจะสกรีนเพื่อฉลอง100 ปีสกรีนเพื่อการันตีว่ารีวายมีความเป็นมามากกว่า100 ปีไม่ว่าจะเป็นเส้นด้ายหรือผ้ายีนต่างๆที่เอามาใช้ทำล้วนแล้วแต่มีความทนทานเขาจะสกรีนไว้ที่กระเป๋าในรุ่นฉลอง100 ปีหรือ115 ปีหรือ120 ปีอะไรประมาณนี้ถ้าไม่สกรีนล่ะ ถ้าไม่สกรีนก็คือไม่ใช่รุ่นฉลอง100 ปีนั่นเองนะครับก็ไม่ต้องซีเรียสเราจะสังเกตเห็นได้ว่า งานประเทศ USA เนี่ยเขาจะไม่แทบจะไม่เห็นสกรีนเลยนะครับผมก็เคยเห็นอยู่ครับแต่มีน้อยมากนะครับทุกคน ที่สกรีนนะมีน้อยมากๆเลยถ้าร้านไหนมีก็สามารถก็ถือว่า ราคาจะสูงน่าดูนะฮะถ้าเป็นรุ่นฉลอง100 ปี ถ้างาน USA มีสกรีนที่กระเป๋านะครับ ผมว่าคงจะหายากมากๆนะฮะหลักแสนครับผมกางเกงตัวนั้นต้องมีหลักแสนขึ้นแน่นอนครับผมนะครับลูกค้าท่านไหนสนใจกางเกงยีนลีวายรุ่น 501 ทุกไซส์ทุกขนาดสามารถติดต่อสอบถามที่แอดมินแนนได้เลยนะฮะที่เบอร์โทร 0961519525 ยินดีให้บริการ